สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีอีกแล้วครับนี่มาพบกันอีกแล้วครับวันนี้ยามเย็นดึกหน่อยนะดึกหน่อยมาแน่มาช้าแต่มานะวันนี้มีล้อมือ2นะครับขอบ20นะ Lenso นะต้องบอกก่อนว่า Lenso Lenso ขอบ20นะครับทั้ง2ชุดเลยนะ เอาเป็นว่า ล้อพร้อมยางสภาพ สวยๆนะราคาจับต้องได้เอื้อมถึงได้ทุกคนนะครับบอกเลยนะ20ในส่วนของชุดแรกจะเป็น Lenso Project_D นะ บอกเลยซื้อใหม่โคตรแพง แล้วก็ชุดที่2ที่เห็นอยู่ด้านหลังตัวนี้ล้อแท้ใบพัด RTG นะขอบ20นะ เน้นเอาใจในส่วนของสายเงาแล้วก็สายดำดุใบพัดนะฮะวันนี้เน้นย้ำมาเป็นล้อแท้นะขอบ20รีวิวแค่2ชุดเท่านั้นครับเน้นๆสำหรับ FC ทุกท่านเลยนะราคาจับต้องได้แน่นอน เดี๋ยวมาเริ่มจากชุดแรกดีกว่านะล้อ Project_D นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อ Lenso นะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าล้อ Lenso นะ ล้อ Lenso ชุดนี้ล้อโอ้โหลึกนะโอ้ดูดิตากล้องดูในส่วนของความลึกนะ ล้อสี่วงกว้างเท่ากันเลยกว้างเท่าไหร่เอ่ยล้อตัวนี้ รู้สึกจะ10นะครับ14ล้อเลย14ล้อเลยMade in Thailand นะตัวนี้ล้อ Lenso นะ Project_D Thailand นะครับบอกเลย Lenso ต้องล้อไทยอยู่แล้วนะฮะก็ล้อกว้างเท่ากัน10ล้อเดี๋ยวมาดูสภาพล้อหน่อยเป็นไงเอ่ย เริ่มจากวงแรก วงแรกมีในส่วนของรอยเกลือนิดๆหน่อยๆนะ รอยเกลือมีบ้างตามการใช้งานวงที่2วงที่2ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆตามการใช้งาน ในส่วนของเกลือนิดนิดหน่อยๆตามขอบตามก้านนิดนึงแต่สภาพบอกเลยคุ้มแน่นอนคุ้มกับราคาที่ได้รับแน่นอน วงที่3เป็นไงเอ่ย มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะรอยเกลือเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะซ่อมให้ก็บอกได้นะคุยกันได้วงที่4มีเกลือนิดๆหน่อยๆครับ แต่เกิดว่าถ้าอยู่ในรถเนี่ยแทบจะไม่เห็นตำหนิเลยคุณลูกค้านะ อยู่ในรถเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยเพราะว่าตอนนี้ที่เรารีวิวกันอยู่เราโฟกัสที่จุดในส่วนของตำหนินะแต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่ในส่วนของรถแล้วเนี่ยมันจะไม่มีในส่วนของจะไปโฟกัสแค่ล้อแค่ยางนะเราจะมองในส่วนของภาพรวมนะ มองไปก็คือเราจะไม่ได้โฟกัสที่ล้อเราภาพรวมว่าเอ้ยใส่ล้อลายนี้ใส่ยางตัวนี้เอ้ยขึ้นดีเว้ยอะไรประมาณนี้นะก็ล้อสวยไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะครับมีรอยบ้างตามการใช้งานบอกเลย Lenso แข็งโป๊กวันนี้จัดคู่ยางให้เป็นในส่วนของ Dunlop นะ Dunlop 265 50 R20 ปียางก็ปี19นะ ปี 19 นะยางปี 19ยางอยู่ด้านในนะ ปียางอยู่ด้านในไหนเอ่ย3619นะครับทั้ง4เส้นเลยนะ3619ทั้ง4เส้นเลยโหยเพจยังอยู่เลย ดูส่วนล้อหน่อย เพจล้อยังอยู่นะฮะเนี่ยล้อเดิมดูในส่วนของล้อหน่อยเดิมๆทุกวงเลย
ไม่มีซ่อมสี
ไม่มีซ่อมสีนะฮะเดิมๆเลยเดิมจริงๆฮะเพจยังอยู่นะครับครบทุกวงก็ดูดอกยางดิโอ้โหตากล้องดู
ยางนี่ยางกระตึก
โอ้โหดอกยางเหลือๆนะบอกเลยนะปี 19ดูดิ โอ้ใครได้ไปโคตรคุ้มเลยไหนๆก็ดูแล้วดูทั้ง4เส้นเลยตากล้องนะพาดูในส่วนของดอกยางทั้ง4เส้นเลยเป็นไง2เส้นก็สวยนะเส้นที่3เป็นไง สวย สวยแล้วเส้นที่4ก็ไม่มีปัญหาสวยมา3เส้นนะเส้นที่4ก็ต้องสวยเป็นธรรมดา ดูดิครับ เนื่องจากว่าในส่วนของยางนะฮะคุณลูกค้า ที่ผมในส่วนของเลือกในส่วนของยางที่เอาปีเข้าด้านในครับเพราะว่าดอกยางมัน ผมเน้นในส่วนของฝั่งที่สวยกว่าออกข้างนอกนะฝั่งที่กินปุ๊บผมจะเข้าข้างในให้นะ ก็จะประมาณนี้ครับเอาปีเข้าในผมมองว่าในส่วนของฝั่งตัวนี้มันสวยกว่านะ แต่จริงๆลูกค้ายาง เทิร์นมาเนี่ยใช้ไม่ได้นะต้องบอกงี้ก่อนอันนี้ผมเอายางในส่วนของอีกชุดหนึ่งมาใส่นะ ยางเดิมลูกค้าบวมนะได้แค่ล้อนะชุดนี้ turn มาแบบราคาเต็มเลยได้แค่ล้อแต่พอมาดูโอ้โหยางบวมขาดทุนเลยชุดนี้ หัวจะปวดเลยนะชุดนี้นะ <laughs> ก็วันนี้เอาไปถูกๆเลยไม่ต้องในส่วนของ turn มาเท่าไหร่จบไปแล้วในส่วนของวันนี้ ขายล้อพร้อมยางพร้อมจัดส่งนะเอาไปถูกๆเลยล้อแท้เลนโซ่นะ 16,000 บาทเท่านั้นครับว้าวว้าวว้าวราคาในส่วนของล้อพร้อมยางพร้อมใช้งาน 16,000 บาทครับในราคานี้นะครับ 16,000 บาทวันนี้ผมมีในส่วนของของแถมนะครับนี่โอ้ครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปลอกกันสั่นครับแถมครบแน่นอนเริ่มจากของแถมชิ้นแรกดีกว่า ครอบเบรกนะครับ1คู่นะฮะ เลือกสีได้นะฮะแล้วก็รถรุ่นใดที่ใช้ปลอกกันสั่นนะฮะรุ่นใดที่ใช้ปลอกกันสั่นนะครับแถมด้วยแล้วก็น็อต24 ตัวนะฮะน็อตแท้น็อตไทเทอะไรอย่างเงี้ยมาเลือกได้เลยที่ร้านนะแล้วก็ในส่วนของครอบดุมนะครับเลือกสีได้นะฮะอยากได้สีไหนบอกเราได้เลยนะฮะของแถมครบจบหล่อเลยแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยสติกเกอร์สวยๆจากทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเลย แล้วก็นะครับขาดไม่ได้เลยครับในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับเคลือบยางนะครับขัดยางขัดล้อได้นะครับผลิตภัณฑ์ตองเคนะครับตองเค by ก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับน้ำยาเคลือบยางดำ and พลาสติกนะย้ำนะครับติดนานนะครับเงางามเหมือนยางใหม่ยืดอายุการใช้งานของยางนะฮะดูดิอันนี้ขัดโดยน้ำยา by ก้องล้อซิ่งนะขวดนี้เองนะแถมไปด้วยครับ1ขวดนะมูลค่า150 บาทวันนี้เราแถมไปเลย ก็ 16,000 บาทพร้อมจะส่งเดี๋ยวมาดูในส่วนของล้อแท้อีก1ชุดสายล้อแท้วันนี้จัดให้จุใจแน่นอนนะราคาจับต้องได้นะเป็นล้อในส่วนของ ใบพัด RTG ขอบ20ล้อกว้าง 9.5 นะครับล้อกว้าง 9.5 4 ล้อเลยล้อหน้าหลังเท่ากันนะฮะโหสภาพสวยมากนะคุณลูกค้า ไร้เกลือเลยนะในขอบตะกล้องซูมใกล้ๆหน่อยไร้เกลือไร้ขนแมวนะต้องบอกอย่างนี้นะ ไร้เกลือไร้ขนแมวนะใครได้ชุดนี้ไปโอ้โหบอกเลยนะ
สีก็สวย
เบิกใหม่ หูดับตับไหม <laughs> หูดับตับไหมแน่นอนครับราคาเบิกใหม่นะ แล้วก็เกลือเอาเดี๋ยวดูเกลือก่อนดูเกลือ วงแรกวงแรกทุกวงเลยไม่มีนะบอกเลยขนมงขนแมวขนหมาก็ไม่มี <laughs> เอาเกินไปขนหมาขนแมวอร่อยขนแมวอะไรประมาณเนี้ยเป็นวงดวงดวงอย่างเงี้ยไม่มีนะฮะ วงที่3หน่อย เดี๋ยวเรามาดูแค่เกลือกันก่อนนะเดี๋ยวเรามาบอกตำหนินิดๆหน่อยๆนะ
ที่สามก็ไม่มีก็สวยนะ
วงที่3 ก็ไม่มีเกลือ วงที่4
ที่สี่ก็ไม่มี
วงที่4 ก็ไม่มีเกลือ
ก้านก็ใส
ดูก้านเลยฮะก้านใสไม่มีเกลือเลยแลกเกอร์ไม่มีลอก เดี๋ยวแต่ว่ามีตำหนินิดนึง นิดนึงตำหนินิดเดียวเริ่มจากวงแรกหน่อยตำหนินะนิดเดียวบอกเลย ในส่วนของก้านตรงนี้ ก้านเบียดมานิดนึงลูกค้านี้ลูกค้าเขาแต้มมานะต้องบอกก่อนว่าร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไม่ได้ทำนะลูกค้าแต้มสีมานิดนึงหนึ่งก้านนะวงแรกนะ
ก้าน
หนึ่งก้าน ก้านเดียว ก้านวงที่สองก้านที่สองตรงนี้วงแรกนะนิดเดียววงที่สองเป็นไง วงที่สอง
สองสองสองก้าน
วงที่สองน่าจะสามก้านนะหนึ่ง แต่ไม่เห็นแทบไม่เห็นเลยนะแทบไม่เห็นเลยนะในกล้องนะหนึ่งสอง สาม วงที่สองสามก้านนะฮะนิดเดียว แล้ววงที่สามเป็นไงเอ่ย
ที่สามนี่ไม่มีเลย
วงที่สามไม่มีนะฮะไม่มีในส่วนของเบียดนะ
วงที่สี่
วงที่สี่นิดนึง
นิดนึง
ก้านตรงนี้นิดนึง
มองแทบไม่เห็น
มองแทบไม่เห็นเลยลูกค้าแต้มสีมาแล้วอันนี้เป็น ในส่วนของลูกค้าทำมานะมา turn สภาพนี้เลยแต่สภาพนี้บอกเลย 95% up แน่นอนในส่วนของล้อนะ แล้วก็วันนี้ล้อเดิมๆไม่ซ่อมไม่แตกไม่ดุ้งนะฮะไม่เคยผ่านเครื่องกลึงเลยนะด้านหลัง QR code อะไรอย่างเงี้ยโค้ดในส่วนของ code number ในส่วนของล้อยังอยู่เลย นี่ตรงนี้ตากล้องเห็นไหมเอ่ย เพจนะเพจยังอยู่ครบทุกล้อเลยรับประกันเลยนะล้อ Made in Thailand Made in Thailand RTG รับทราบกันดี Made in Thailand วันนี้จัดในส่วนของยาง ดีเทนติก็ซิล่าเป็นยางไทยด้วยนะฮะขนาดยางเท่าไหร่เอ่ย2
ห้าครับ
6 5 50 20 ปียางปีอะไรเอ่ย
ปี19
อันนี้คู่หน้านะเดี๋ยวให้ดูคู่หน้าก่อน
คู่หน้าปี19
คู่หน้าปี19นะเดี๋ยวดูดอกยางก่อนนี้ปี19ไหม
ปี19
ปี19ดูดอกยางนี่ฮะ
ต้นเหลือ
ดอกยางเหลือๆนะปี19นะเดี๋ยวดูคู่หน้าหน่อย1เส้น เส้นที่2เป็นไงอันนี้คือคู่หน้านะคุณลูกค้านะ
สอง สวยเหมือนกันเท่ากันเลย
โอเค แต่ในส่วนของ ยาง คู่หน้าปี19คู่หลังเป็นปี18นะฮะ แต่เป็นในส่วนของก็อดซิลล่าดีเทนติลายเดียวกันเลยนะ อีกเส้นหนึ่งดูปีหน่อยปี18แล้วดอกยางเป็นไงดอกยาง ปี18ดอกยางเป็นไง
ดอกยางก็สวยเหมือนกัน
อ้าว10ถึงจะปี18 19แต่ดอกยางสวยเหมือนกันเลยครับเหมือนปี19เลยดอกเหลือๆไม่มีกินข้างนะฮะเส้นที่4เป็นไง
ที่สีก็สวย
เส้นที่4ก็สวยนะพูดง่ายๆว่าสวยทั้งล้อทั้งยางนะครับชุดนี้ล้อมือ2มีรอยบ้าง ตามการใช้งานนะครับมีตำหนินิดๆหน่อยๆนะถ้ารับได้ก็บอกเลยราคาเอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนครับ ก็ขออนุญาตเปิดในราคา 22,000 บาทนะครับราคา 22,000 บาทล้อไม่มีเกลือตำหนิข่วนแมวนิดๆไม่มีข่วนแมวมีในส่วนของ เบียดก้านนิดๆหน่อยๆแต่ลูกค้าแต้มมาให้เรียบร้อยนะอันนี้ก้องล้อซิ่งไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ขัดยางล้างขัดยาง สภาพนี้เลยนะโอ้โหคุ้มมากๆเลยนะ 22,000 บาทตจวจะส่งฟรีนะฮะมีของแถมครอบดุมครอบเบรกน็อตล้อปลอกกันสั่นสติกเกอร์แล้วก็ในส่วนของน้ำยา ขัดยางดำที่เห็นอยู่ตรงนี้ขัดโดยน้ำยาบายก้องล้อซิ่งชลบุรีนะโอ้ยดำชุ่มฉ่ำแน่นอน ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยครับนี่ดู ดูตรงนี้ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะขอรีวิววันนี้2ชุดล้อแท้เลนโซ่ 16,000 ชุดแรกนะ 22,000 ชุดที่2วันนี้รีวิวแค่2ชุดพอนะใครที่เข้ามาดูในส่วนของ ช่องก้องล้อซิ่งชลบุรีนะเข้ามาดูครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเผื่อมีล้อมือ2สภาพดีๆถูกๆนะไม่ว่าจะเป็นขอบ15 16 17 18 19 20ไปถึง22นะ24ก็บางทีมีหลงเหลือมาบ้างนะมีในส่วนของมา turn บ้างนะใครที่เข้ามาดูก็ฝากนะฮะกด Subscribe นะแล้วก็ใครที่อยากเข้ามาดูในส่วนของล้อมือหนึ่งที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะเราเป็นตัวแทนของจำหน่ายของเลนโซ่นะ กล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายของล้อยางเลนโซ่นะจากป้ายที่เห็นด้านหลังเลยนะ มองเห็นเด่นตะไกลตั้งแต่ไฟแดง ขนส่งชลบุรีนะครับขนส่งผู้โดยสารนะ ค่ายนวมินทร์ก็จะเห็นในส่วนของป้ายเลนโซ่ชัดเจนนะก็ฝากเป็นอีกหนึ่งช่องทางเลือกสำหรับใครที่อยากหล่อช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะฮะเข้ามาร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะก็ฝากไปด้วยครับ ชื่อนี้ไม่มีผิดหวังครับก้องล้อซิ่งชลบุรีแถมครบประหยัดงบจบหล่องบไม่บานปลาย by ก้องล้อซิ่งชลบุรีครับสวัสดีครับ
1, 2, 3, 4.